เป็นนักเรียนนอกนะจบอเมริกา ไม่เคยมีความรู้เรื่อง คุณไสยเรื่องอะไรไม่มีความรู้หรอก นะ อายุ50แต่ก็ยังไม่ถือว่าแก่ นะ ยัง คือคน มีเงินก็ดูไม่แก่ดูแลตัวเองดี นะแต่พักหลังมาเนี่ยช่วง 3-4 เดือนให้หลังมาเนี่ยเขาเริ่มโทรม นะเริ่มกินไม่ได้เริ่มนอนไม่หลับเริ่มคิดถึงคนคนหนึ่ง นะ คิดถึงคนคนหนึ่ง นะ วันหนึ่ง เราออกจากถ้ำนมผาไปเขาได้เจอเรา เขาก็เลยไปฝันถึง เขาฝันเห็นว่าเรานี่มี รัศมีคุ้มครองอยู่ เขาก็เลยคิดในใจว่า พระอาจารย์นี้จะช่วยเราได้ นะก็เลยบอกเพื่อนไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะ ก็เลยไปหาเรา นะพอดีเขารู้จักผ่านเพื่อน เห็นพระองค์นี้แล้ว ฝันถึง พระองค์นี้แหละจะเป็นคนที่ช่วยเราได้ก็เลยไปหา นะ พอไปถึงเขาก็ เป็นเรื่องที่เขาไม่เคยคุยให้ใครฟังมาก่อน นะเราจึงไม่ขอพูดถึง นะชื่อ นะ ก็ได้ช่วยกัน นะเขาก็เล่าถึงปัญหาที่เขาเผชิญมา ตลอดระยะ 3-4 เดือนที่ผ่านมานะเหมือนใจมันโหยหาคะนึงถึงแต่คนคนนั้นอยู่ตลอดเวลาเลยกินไม่ได้เลยถ้าไม่เห็นหน้า นะ เราก็เลยถามว่าสวดมนต์เป็นไหม สวดมนต์บทอะไรครับนะ สวดมนต์อิติปิโส สวดได้ไหมว่างั้นสวดได้ครับ สวดเท่าอายุ นะ คือการที่เรา จะต่อสู้กับใจที่มันอ่อนแอคือเราต้องเสริมกำลังของใจ นะการเรียนรู้ในการฝึกสติความจดจ่อมันจะเกิดขึ้นกับคนที่ไม่เคยเฝ้ารักษาคุ้มครองจิตใจตัวเอง คือคนที่เพลิดเพลินมัวเมาอยู่ ไม่เคยหันกลับมาเฝ้าคุ้มครองทวารตัวเองเลยจิตใจมันอ่อนแอเลยตกลงไปอยู่ในความหลงได้ง่าย นะทำยังไงเราก็เลยให้สวดมนต์ นะให้อาบน้ำเย็นให้สวดมนต์ให้เดิน นะให้กลับบ้านไปแล้วก็ให้ไปทำตามที่บอก ปรากฏว่าดีขึ้น ในระยะเวลา1 เดือน นะพลิกจากหลังเท้าเป็นหน้ามือ นะ เขาก็เลยอยากจะ บูชาคุณเราก็เลยถวายพระเรา นะ เป็นที่มา เนาะ พระนั้นก็